ใส่ผงนัวไปแล้วเนาะเมื่อกี้ของใครไม่รู้นี้ ที่นี่ โต
<laughs>
คิตตี้
เออพอค่ะ
มนุษย์เอาพอ
พอค่ะพอ เลิศ ยั่วๆหน่อยค่ะ
ใส่ได้ก็ใส่ กินได้ก็กินค่ะคุณลูกค้าขา แดกไม่ได้ก็เททิ้งไป
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับชีเน่ ชาแนลอีกแล้วนะจ๊ะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะก็วันนี้นะคะก็ได้เรียกว่าเลิกงามยามดีนะคะได้ออกมารีวิวนะคะรีวิวร้านให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ให้หายคิดถึงนะคะหวังว่าหลายๆคนก็คงจะคิดถึงชีเน่เช่นกันนะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านน๊อตโตะยำปากบานจ้าหลังจากที่หยุดช่วงโควิดนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเปิดร้านแล้วนะจ๊ะทุกคนเลยเห็นบอกว่าวันนี้เขาบอกว่าน็อตโตะโทรมาฮัลโหลพี่เน่อยู่ไหนมาสิพิมรี่พายจะบุกร้านนะจ๊ะก็เลยตื่นเต้นมากทุกคนตอนนี้ก็มาจอดรถนะคะที่ร้านนางนะคะใต้ต้นมะขามใหญ่นะคะก็คือมาจอดรถเนาะใต้ต้นมะขามใหญ่เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านนางจ้าแล้วก็อุ๊ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อย่านะคะอย่านะคะ คุณลูกค้าค่ะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก ทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดินมาที่ร้านนางนะจ๊ะอุ้ยทุกคน สวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้ว
อย่านะคะ
อย่านะคะคุณลูกค้าค่ะ
คุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับพิมรี่พายเอ้ยไม่ใช่นะต่อยำปากบานนะคะ
อย่านะคะอย่านะคะอ๋อวันนี้ก็คือที่โทรไปนี่คือเป็นลุคพิมรี่พายเลย
อย่านะคะคุณลูกค้าค่ะ ใช
อุ้ยปังมากเออเลิศ
่ เป็น FC ของนางนะคะคือเลิศมาก
เราจะเปิดกันด้วยอะไรคะ
ยำหอยนางรมค่ะ
ยำหอยนางรมนะคะ
มีแทบทุกบินเลยนะคะใส่น้ำปลาน้ำมะนาวน้ำเชื่อม แล้วก็ กุ้งแห้งค่ะพริกนิดหน่อยค่ะเพราะหอยนางรมเราไม่เน้นเผ็ดมากนะคะเราจะเน้นกลมกล่อม จัดจ้านแบบกลมกล่อมค่ะแล้วก็น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาไม่เลิศนะคะ
ขอคุณพิมรี่พายแบบยั่วๆหน่อยค่ะคุณพิมรี่พายค่ะยั่วๆหน่อยค่ะ
ใส่ได้ก็ใส่ กินได้ก็กิน
คุณลูกค้าค่ะ
นะคะคุณลูกค้าขา แดกไม่ได้ก็เททิ้งไป
โยกนมเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่าเมื่อวานมาหาน้องน้องเพิ่งใช้เครื่องนวดนวดอยู่นะคะนวดแขนนวดขาก็คือไม่ไหวแล้ว
ล้างร้านแบบยอกมากนี่ดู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  หอยนางรมตัวใหญ่ยักษ์มาก หอยอวบอ้วนต้องหอยระโตะนะคะ
แต่อย่ามาเทียบกับหอยฉัน
แล้วก็สายป่านจะเทใส่ถุงต่อไปยำปากบานนะคะ
มันปลาร้าเผ็ดเผ็ดน้อยนะจ๊ะ
อันไหนตั้งก่อนบอกยำปากบานจะไม่ขายกลับบ้าน
นิดหน่อย เมื่อก่อนไม่ขายจริงๆเพราะมันเรื่องมาก แล้วก็มีวิวัฒน์
มันเรื่องมากนี่ลูกค้าเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ขั้นตอน
ใช่ขั้นตอนมันเรื่องมากเลยมันมีวิวัฒนาการค่ะ
มีวัฒนธรรม
ซึ่งตอนนี้ก็ขายกลับบ้านแล้วนะคะ
ใช่
ทางด้านนี้เป็นน้ำยำปากบานทุกคนไม่ใช่กาแฟเย็นนะคะ
ใช
ไข่แดง
่
โอ
ของกอง้
กุ้งแห้ง พริกอุ้ยไม่เผ็ดหรอ
อันนี้เผ็ดน้อยค่ะ
เผ็ดน้อย อันนี้คือเผ็ดน้อยใช่ไหมสายป่าน
ใช่เพราะว่าคือเครื่องมันเยอะพอเข้าเครื่องเข้าอะไรแล้วมันก็จะซอฟต์กว่าเดิมแต่ว่ารสชาติต้องเข้มข้นค่ะ
ต้องปังเนาะ
เราก็เลยต้องปรุงเผื่อ
แล้วเขาก็จะแบ่งนะคะ
ใช่ น้ำยำฝั่งนี้จะไปคลุกกับมะม่วงข้าวโพดนะคะ
อันนี้ฉันคิดว่าน้ำปลาหวานเอาดีๆ
<laughs> แล้วก็ฝั่งนี้จะไปคลุกกับของทะเลค่ะ ลูกค้ามาที่ร้านนะคะไม่ต้องบอกว่าสั่งแยก ขอแยกน้ำยำกับของสดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าไม่ต้องค่ะอย่างนั้นจะไม่เลิศต้องคลุกเขาในน้ำยำเลยไปแบบนี้เลยแล้วเดินทางไกลนะคะประมาณ3 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเอาแช่เย็นไว้รสชาติจะเหมือนเดิม
หรือว่าถ้าอยากกินแบบ3 ปีก็แช่ช่องฟิตได้นะคะทุกคน
เก็บไว้ได้เป็น10 ปีนะคะแต่ว่ากินได้หรือกินไม่ได้อีกเรื่อง
เก็บไว้ได้ แต่ว่ากินได้
อ๋อ
หนึ่ง
ประจักษ์ไม่ได้ตามมา
ไม่ใช่ นั่นเคมีวัด
อ๋อนิวัฒน์
หอยแครงปลาร้า
ต่อไปเป็นหอยแครงปลาร้าค่ะ
ใช่
มะนาว
น้ำปลาร้า
น้ำเชื่อม
แล้วก็พริกนะคะ
กุ้งแห้งแล้วก็พริกนะคะ
พริกราคาแพงยังไงเราก็ต้องใส่เหมือนเดิม
ช่วงนี้พริกแพงมากทุกคน
อ่ะ
แย่
วันนี้นะคะคอมเมนต์ได้นะคะว่าน้องน็อตโตะแต่งหน้าแบบว่าพิมรี่พายหรือเปล่าทรง
กุ้งสดปลาร้า เออ
ผม ปกตินางใส่คอนแทคเหมือนมากแต่วันนี้คอนแทคคือ
ใช่ คอนแทคคือ คอนแทคมันใส่แล้วไปเที่ยวผับกลับมาไง แล้วมันแห้งไม่ได้เติมน้ำยา
เพราะปกตินางซื้อคอนแทครายวันแต่นางใส่เป็นรายปีนะคะ
ไม่ ฉันซื้อรายชั่วโมง
อ๋อเป็นรายชั่วโมงเหมือนซื้อผู้ชายกินแถวแถว
มันเติมเน็ตใหม่ก่อนเนาะ
แถวแถวชุ่งนาเชยเนาะซื้อเป็นรายชั่วโมงเนี่ย
อันนั้นต้องปรึกษาคิตตี้นะคะ
<laughs> แซลมอนค่ะ
ใช่
นี่ แซลมอนของเรานี่คัดสรรมาเลยนะคะจาก
ใช่เป็นแซลมอนนอร์เวย์ค่ะ
ตลาดนัดบางกระชัยนะคะแลกกันส่ดๆเลยเอาไม่ใช่ตลาดนัดบางกระ
ไม
ไปดัก
ชัยเหรอ
อ้วนมา
ไปดักอวน
แล้วก็เรียกอะไรวะ
คือแซลมอนนอร์เวย์จะเป็นแซลมอนที่ทานดิบได้นะคะ ผักกูดกุ้งหมูค่ะ
ผักกูดกุ้งหมูนะคะใส่อะไรบ้างนี่
ใช่ น้ำปลา มะนาวแล้วก็ น้ำเชื่อมนะคะ ต่อด้วยน้ำพริกเผา แล้วก็กุ้งแห้ง พริกค่ะ
ใครอยากรู้สูตรยำก็ง่ายๆนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่เหมือนที่น้องบ่อกเลย
ใช
แต่ว่าส่วนผสมแต่ละอย่างปรุงยังไงก็สูตรใครสูตรมันอีกทีนึงเนาะ
ใช่ อร่อยไม่ซ้ำค่ะ เพราะว่าจำสูตรไม่ได้
อันนี้คือ
ผักกูดกุ้งหมูจ้า
ผักกูดกุ้งหมูเขาก็จะแยกแบบนี้นะคะ
นี่ ใช่
แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีผักกูดเนาะแยกแบบนู้นเนาะ
ใช่แยกให้ ก็ต่อไปจะเป็นผ้าหมึกซีดนะคะ
ปลาหมึกซีดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่ง
น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็กุ้งแห้ง น้ำพริกเกลือก็จะเยอะหน่อย
น้ำพริกเกลือนะ หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
พริกแดงก็จะน้อยหน่อย เพราะว่าเน้นความแซ่บเผ็ดร้อนนะคะ ก็จะใส่พริกขี้หนูไปเยอะๆ แล้วก็หมึกค่ะ
หมึกค่ะ ลวกแบบสุกสะดุ้งสะดุ้งทุกคนเนี่ย
ลกคาหมึกอันนี้เนื้อจะ
หมึกอันนี้หมึกใช้หมึ
สดมากหมึกกระดองค่ะช่วงนี้เป็นหน้าหมึกนะคะ
กกระดองมันจะกรอบ ใช่ เพราะว่าในทะเลอ่ะแบบเขียวไปหมดเลยอ่ะเขาเรียกอวน
ใช่ไฟตกหมึก
เรือหมึกเนาะเรือหมึก นี่ตังก่อนทุกคนนางใช้กระดาษทิชชู่เดี๋ยวนี้นางใช้ไอ้นี่แล้วนะ
ใช่ฟองน้ำ
ฟองน้ำยัดยัดยัดนะคะ
เดี๋ยวโดนด่าไม่รักโลกไอ้โลกร้อน
แล้วก็น้ำมะนาวที่นี่จะใส่สีผสมอาหารนะคะ รู้สึกว่าจะเขียวมากเลยเห็นไหม น้ำมะนาว
น้ำมะนาวเราใช้ปั่นใบเตยผสมนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมาแนะนำส่วนผสมที่ร้านเนาะมีอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวเราจะบอกนะคะ อันนี้เป็นพริกปั่นค่ะพริกปั่นกุ้งแห้งปั่นนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูปั่น อันนี้น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวเราก็จะบอกเลยว่าทางร้านใช้เป็นมะนาวขวด แล้วก็มีมะนาวสดด้วย นี่มะนาวขวดกับมะนาวสดนะคะ มะนาวขวดเราใช้มานานแล้ว ท้องไม่เสียแล้วก็ไม่เหม็นกลิ่นมะนาวแน่นอน เพราะว่าเราใช้มานานแล้วค่ะน้ำปลาไอ้น้ำเชื่อม อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมสูตรของเรานะคะ น้ำปลาร้าสูตรของเราค่ะ น้ำปลาร้านี่เรามีขายด้วยขวดละ50 บาท ซึ่งไม่ใส่ตกตะกอนเข้มข้นทำกับข้าวอร่อย จะทำเป็นบางช่วงนะคะ มาซื้อได้แค่เฉพาะที่หน้าร้านเท่านั้นเพราะเราไม่ส่ง คือ ทำกับข้าวอร่อยยำอร่อยส้มตำอร่อยเนี่ย
หมดเวลาค่ะ
ตัดไม้จะทำตำปูโควิดนะคะ ชื่อเมนูนี้เพราะว่าช่วงโควิดเราทำเมนูนี้กินเกือบทุกวันเลยแล้วมันแซ่บ
อ๋อ
เลยอยากทำ
เดี๋ยวเราจะทำ ตำปูโควิดนะค่ะแต่ก่อนนะต้องตัดปูเองนะทุกคน
ใช
พอขายวันหนึ่ง30 ล้านนะคะก็
สาธุ
<laughs> มีลูกน้องตัดปูให้แล้วนะคะ
นี่แล้วก็แงะ
แงะ อุ้ยน้ำกระเด็นใส่หน้าเลยอ่ะ
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
นี่ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัดนมปูออกค่ะคลีนนิ่งนะคะ
เอานมปูออก
เอาออก
นี่ แล้วก็ตัดตรงกลาง
ตัดครึ่งตัดอย่างนี้ก่อน ถ้าตัดอย่างเงี้ยมันก็ต้องหยิบปูขึ้นมาอีกนี่ฉันจะบอกเลยให้ตัดอย่างนี้แล้วเราก็ยังถือไว้อยู่เราก็ตัดอย่างนี้
นี่ใช้5ตัวนะคะอู้
อุ้ย
ดู
นี่
โอ้โห ทุกคนค่ะ
ไข่
ไข่แน่นไข่จุกค่ะ
ปูมานี่เราก็ซื้อจากเจ้าประจำเรานะคะมีทั้งปีคือเขาสต็อกไว้ให้เราทั้งปีเลย เกมอะไรวะเกมปูเกมไข่ม้า คนขายหล่อมาก
นี่ เรียบร้อยค่ะ ทุกคนค่ะ วัตถุดิบของเราปูม้าไข่แน่นค่ะ อ๋อ แล้วก็ต้องน้ำโซดาราดไปก่อนนะคะ เพื่อ
เพื่อความดัดจริตค่ะ
แล้วก็เหมือนล้างเชื้อโรคด้วยเนาะ
ได้มาแล้วไปค่ะเดี๋ยวเราเอาปูไปแช่กันนะคะ ทิ้งไว้24 วันนะคะ รอเล่น20 นาที หลังจากที่แช่ปูแล้วนะคะนี่แข็งปกเลย แต่ว่าแข็งแบบ กำลังดีอ่ะ
เดี๋ยวมันโดนน้ำส้มตำมันก็จะละลาย
หนึ่ง วันเราเขาก็เรียกหนึ่งหนึ่งเนาะ
อ่ะ
ก็เริ่มค่ะ พริก เอานิดหน่อยพอนะคะไม่เผ็ด
โอ้ ใส่พริกนะคะ
เดี๋ยว
พริกแห้งแล้วก็พริกสดนะคะตำนะคะ
หนูชอบ ผสมกับพริกสดผสมกัน
ใส่ลงไปเลยค่ะ ในครกนะคะ ใส่ไม่หยุด
แล้วก็ตำ
ขอท่าตำแบบโยกแบบสดิ้งค่ะ คุณพิมพ์ค่ะ
เดี๋ยวเอาแบบอันนี้ไหมเจเปีย
เลิศ เลิศ
ตำแบบเจเปียเนาะ แล้วก็ผงนัวค่ะ
อุ้ย เมื่อกี้เราใส่ชูรสไปแล้วเนาะ
ใช่แล้วต่อไปก็น้ำตาลปี๊บนะคะเพราะว่า
น้ำตาลปี๊บ
เราเป็นคนที่ขัดหวานไม่ได้
เบาหวานในตัวฉันนั้นมันต่ำไป
น้ำตาลปี๊บเมื่อกี้ชูรสไปแล้ววิลืมเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ใส่ผงนัวไปแล้วเนาะเมื่อกี้ของใครไม่รู้นี้ พี่เน่ โซ
<laughs>
คิตตี้
พอค่ะ
มนุษย์
พอค่ะ พอค่ะ
พอ เดี๋ยวไม่ครบคน
อ่ะ
แล้วก็ตำค่ะ จากนั้นบีบมะนาวค่ะ
มะนาวค่ะ
มะนาวใช้มะนาวล้วนนะ ตำอันนี้
เดี๋ยวคุณพี่ไม่ต้องไปไลฟ์ขายของแล้วนะคะเดี๋ยวตำส้มตำกินก่อนนะคะ
ใช่
โอ้มะนาวไม่รู้กี่ลูกนะคะวันนี้
ใช่
เพราะว่าปูละหลายตัว
ชอบ ใช่แล้วก็ต้องบีบช่ำ
อืม
ๆวิธีร่น หนึ่ง ลองสองก่อนไหม
อืม
ลองสองครึ่งแล้วเดี๋ยวชิมกันนะคะ รสชาติจะสามรสค่ะ หวานหวานหวาน
<laughs>
นนุชหัวเราะเสียงดังมาก
อืมเป็นไง เทเลย
ฝาดมันจะมีน้ำขังอยู่
อืม อืม
แค่นี้น้ำลายฉันก็ไหลแล้วล่ะ เอาดีๆ ถ้ามีอันนี้น้ำเม็ดกระถินโรยหน่อยๆเนาะ
อืมกระถินบากระถินบาเจตอกแตกเจตอกแตก
เหรอ เอากระดองก่อนนะคะเพราะว่ามันจะได้ง่ายๆอยู่ข้างล่างอ่ะน้ำตำมันจะได้เข้าไป
อืม
เทคนิค อ่ะแอบหยิบนิดนึง มองซ้ายมองขวา
แกงแกล้งเขาเรียกว่าแกงแกล้ง
มองซ้ายมองขวาอุ้ยไม่มีใครเห็นฉันหยิบดีกว่า มองแบบเลิกลักนะคะ
<laughs> อ่าจากนั้นก็ตักใส่ค่ะ
แล้วก็
อืมทุกคนค่ะ
จานนี้500ยังขายไม่ได้มั้งเนี่ยเนาะ
ดูสีน้ำปลาร้าสิ
ใช่
โอ้โห
น้ำปลาร้านัตโตะคือถ้าใครกินคือไม่ผิดหวังจริง
เพราะว่าผสมกัญชาแน่นมากกินแล้วต้องกินอีก
ๆใช่
อือหือปังค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันที่โต๊ะนะคะไหนชื่นเข้าจอหน่อยซิยื่นยื่นยื่น
ใช่
รู้วะปาชิมที่โต๊ะค่ะ หมูตกครกอร่อยอันนี้ยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
อืม อันไหน
หกก่อนนี่ไง
อ๋อปูมาโควิดเด้อเหรอ
อืม เขาเรียกว่าอะไรนะอุ้ยพริก
ตำปูโควิดค่ะฉันหิวมากฉันจะกินแล้วเหมือนกัน
ตำปูโควิดทุกคนมา อู้
เน้นพริกนะคะ
อืม อือหือ
ต้องใช้มือกินเนาะ ได้ไหม
อร่อยแต่เผ็ดชิบหาย
ได้ไหม
อร่อย
เอาดี
จะออก เค็มอ๋อเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มอันนี้ก็จะออกหวานฝ่าปกตินิดนึงที่น็อตทำเนาะ
ๆอืม
อร่อยว่ะ
คือนัว
แล้วสูตรเด็ดเคล็ดลับทุกคนนางจะต้องเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นก่อนนะ
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เพราะว่าขี้เกียจตำเลยมั้ง <laughs> มันเป็นเคล็ดลับปะแหละ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อืม อืม
แต่เผ็ดมากเลยอ่ะ นี่แกเป็นคนกินเผ็ดเนาะ
เนื้อเผ็ด เผ็ดน้อยนะอันเนี้ย
ปลาทูต้มหวานแต่เคล็ดลับปลาทูต้มหวานไม่ใช่ปลาโอต้มหวานทุกคนมันจะแบบมือแรกอ่ะมันจะยังไม่อร่อยนะ
ใช่ต้องอุ่น2-3 มื้อ
ต้องประมาณแบบว่าอยู่ประมาณ1 เดือนนะทุกคนแล้วแห้งๆอ่ะอร่อยอุ่นทุกวันอ่ะ
เดือนหนึ่ง
เยอะ ก็พูดเล่น
อืม
แต่มือแรกอะไม่อร่อยเนาะ
มันยังไม่เข้า
มันยังแบบไม่ค่อยละมุนไม่อูมามิอ่ะ
ปูม้าเลิศมาก
อันนี้ปลาอะไรอุ้ยน้ำแตกกระเด็น
อืม
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาทู ปลาทูสด
ปลาทูแบบ
ปลาทูสดย่าง
ปลาทูย่างค่ะทุกคน
กับข้าวพนักงานวันนี้ปลาทูสดย่างนะคะ
ขอเสียงซดแบบ ขอเสียงซดแบบ ASMR หน่อยค่ะ
เดี๋ยวซดไข่ในกระดองให้ฟังนะคะ
แบบ ASMR นะคะ
อืม
มองกล้องด้วยแต่แกต้องพูดว่า
อืม อืม
อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ไอเพิ่งกินครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย
อืม
<laughs> ไข่
อืมอร่อยมาก
ลูกสาวกัดปูลูกสาวออกกล้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นผู้ร้ายข้ามแดนนะคะ เป็นไงสดไหม
เลิศค่ะ
ช่ำ ไปดูลูกสาวได้ที่คลิปแม่แอนนานะคะอันนั้นนะอาบอบนวดนะคะไปดูได้เลยจะเห็นลูกสาวอยู่นะคะ
อืม
ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะชีเน่แล้วก็นอตโตะนะคะก็ขอตัวกินก่อนเนาะทุกคนเมนูนี้จะมีขายยังเนี่ย
อืม ยังค่ะ
ตามโควิดเนี่ย
เมนูนี้จะเป็นเมนูเฉพาะเหตุ
นี่นะคะนี่คือคุณนิวัฒน์นะคะมาเจอคุณนิวัฒน์ได้เลยนะคะ ที่ร้านนอตโตะนะคะแผนกส้มตำ
ตัวแม่ดีผู้ชาย
ทุ่งนาเชยต้องติดต่อนางนะคะบอกเลย
เอ้า <laughs>
สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องฝากร้านอีกทีนึงเนาะฝากทุกครั้งเลยพูดเลย
ใช่ ร้านน๊อตโตะยำปากบานนะคะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีอำเภอท่าใหม่ค่ะร้านเปิดนะคะ 9:30 นจนถึง 6 โมงเย็นหรือว่า 18 นาฬิกานะคะสำหรับลูกค้าที่จะมาแล้วมาไม่ถูกนะคะเปิด Google Map ได้เลยค่ะ Google Map จะพามาถึงหน้าร้านนะคะ search ชื่อร้านน๊อตโตะยำปากบานนะคะ 089-561-7292 นะคะย้ำ 089-561-7292 ค่ะสำหรับออเดอร์หรือสั่งอาหารมาที่หน้าร้านได้เลยรับประกันค่ะรอไม่นานแน่นอนค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าใคร search GPS แล้วนี่นั่นโทรมาถามแล้วมาไม่ถูก ก็ไม่ต้องมานะคะ
ต้องมา
ต้องมา เนาะต้องมาสำหรับวันนี้นะคะชีเน่ ชาแนลแล้วก็พิมรี่พายนะคะ
โต
นอตโตะยำปากบานก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ
บ๊ายบาย
อย่านะคะอย่านะคะ
อย่านะคะ
คุณลูกค้าค่ะ